มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศสถาปนาสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์ 22 กรกฎาคม 2568 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสถาปนา สมเด็จพระมหาสมณเจ้า โดยมีใจความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศ การสถาปนาสมเด็จพระมหาสมณเจ้า ตามพระบรมราชโองการดังนี้ โดยที่ทรงพระราชอนุสรณ์คำนึงถึง พระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่ 11 ว่ามีคุณูปการอย่างยิ่งแด่พระบวรพุทธศาสนา และราชอาณาจักรไทย ทรงมีคุณูปการแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่เมื่อครั้งทรงผนวช ได้ถวายพระโอวาทานุสาสนี ตามพระฐานะแห่งพระอาจารย์ทุกประการ ทรงรับธุระพระพุทธศาสนา บริหารทำนุบำรุงต่อเนื่องมา แต่สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ด้วยพระอุเบกขาอันแน่วแน่เที่ยงธรรม ทรงพระสติปัญญาสามารถ ทรงพระสุตญาณปรีชาอันลึกซึ้ง เป็นพหุสูตเมธีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีน้ำพระทัยเยือกเย็น พระกัลยาณัธยาอาศัยประนีประนอมถ่อมพระองค์ ดำรงพระศรีตระหฤทัยใสสะอาด พระศีลาจารวัตรวิมลไม่มัวหมอง ทรงเรืองรองด้วยพระสมณคุณพหุปัญญา มีพระกมลหมายมุ่งแต่กรณียกิจ อันอำนวยหิตานุหิตประโยชน์ต่อพระบวรพุทธศาสนาและมหาชน ให้บังเกิดผลดีต่อราชอาณาจักร ทรงรักษาพระบวรพุทธศาสนาให้บริสุทธิ์ ด้วยทรงพระอุตสาหะ รับเป็นประธานชำระและจัดพิมพ์ พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ สนองพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และสำเร็จบริบูรณ์ในรัชกาลสมัยสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นธรรมทานวัตถุ สืบอายุพระคณังคสัตถุศาสน์ ทั้งยังทรงจัดตั้งมูลนิธิมหามงกุฎราชวิทยาลัย และทรงพระกรุณาโปรดให้มีการสอบธรรมศึกษาสำหรับคฤหัสถ์ด้วย บัดนี้บรรลุอภิลักขิตสมัย 100 ปีวันสวรรคต แห่งพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และ 100 ปีวันเสด็จขึ้นทรงราชย์แห่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาประชาธิปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการสืบสนองพระบรมราชปณิธาน ในการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเสด็จสถิตที่พระฐานะไทวภารดม มหาวชิราชา พินิสกรมนาจารย์ พระราชกรรมวาจาจารย์ในสมเด็จพระบูรพมหากษัตริราธิราช และพระบรมอัยกาธิราช ในรัชกาลปัจจุบันทั้งสองพระองค์ นับเนื่องโดยตรงถึงพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงเป็นธรรมทายาทตามพระราชสถานะอนุสิทธิ์ ด้วยเหตุที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวราลงกรณ์เป็นพระราชอุปยาจารย์ สมควรจักสถาปนา พระอิสริยยศพระอัฐ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวง ชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้า ผู้ทรงเป็นพระบูรพาจารย์ทางธรรมในรัชกาลปัจจุบัน เพื่อเป็นที่เฉลิมพระราชศรัทธา จึงมีพระบรมราชโองการ โปรดสถาปนา พระอิสริยยศทางพระบรมราชวงศ์และทางพระสมณฐาดรศักดิ์เฉลิมพระนามอัฐิพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวง ชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าขึ้นเป็น พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระเสด็จสถิตที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้า มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัฏว่า สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์มหาเจตภานุพงศ์สิริวัฒนภัทรผล ภูลสวัสดิ์ขัตติยพรหมจารี สังฆราชาธิบดีศรีสมนุตตมปรินายก ตีปิฎกกลาโกศล มงคล ธรรมเจดีย์คัมภีรยาน ยุตตสุสุนทร ไทวภารดร มหาราชา พินิสกรมนาจารย์ สุภสินสาร มหาอนาคริยรัตน์ พุทธศาสนาบริษัทนิปัตยะคารวารสถาน มโหฬารเมตตา ขันตยาไสยศรีรัตนตรัยสรณคุณารักษ์ อุสกฤศักดิ์ ดิสกล สงคปาโมก คณิสรราธิบดี มหาสถาวีระวโรดมบรมบพิตร การนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานจัดเบญจประดลเศวตฉัตรถวายกลางกั้น พระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์ซึ่งประดิษฐานในซุ้มคูหาพระเจดีย์ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ถวายเป็นเครื่องปรากฏแห่ง พระมหาสมณคุณสืบไป ขอให้พระเกียรติคุณวิบุญยศ ปรากฏแผ่ไพศาลไปในสากลจักรวาล ตราบทิรัตติกาลนิรันดร์เทอญ ประกาศณวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 10 ในราชการปัจจุบัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ